ทานเพียงแค่1กล่องเท่านั้นจากที่เดินไม่ได้ ตอนนี้กลับมาเดินได้แล้ว เดี๋ยวรบกวนเดินให้ดูนิดนึงค่ะ
แข็งแรงเดินได้
นี่นะคะเรียกได้ว่าค่ะ
แต่ก็ 929มันก็ไปแล้ว
อ่ะฮะค่ะ
มันยันไม่ได้เลยข้างนี้น่ะ
ค่ะ
ก็ตั้งแต่แผงแรกนะคะอันเนี้ยค่ะใช่ค่ะ
แผงแรกนะคะ ค่ะ ก็คือ1กล่องของตัวผลิตภัณฑ์ K.O มี 30 เม็ดนะคะ1แผงเนี่ยจะมี 10 เม็ดประมาณ 10 เม็ดเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
เป็นมา 5 ปีนะคะ 10 เม็ดดีขึ้นเลยชัดเจน
ใช่ค่ะ
ทานหมดไปกี่กล่องคะที่สัมผัสว่าเริ่มกระดิกแบบนิ้วได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปยังไม่ถึงสองกล่องเลย
ยังไม่ถึง2กล่องอ่ะเดี๋ยว
ครับ
ก่อนนะคะคุณลุงสามารถเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้ เมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้องนอนอยู่กับที่
ครับ
ก็แผงหนึ่งอะแหละกว่า
จ้ะ
จะดีขึ้นนะแผงหนึ่ง
เพียงวันละ1เม็ดก่อนนอน1 แผงมีกี่เม็ดคะ
ห้า 10 เม็ด
10 เม็ด10 เม็ดเท่านั้นเองอาการดีขึ้นเลย
ดีขึ้นก็ลุกขึ้นแต่เช้าทำงานสบายเพลินเลยลืม้เลยว่าเราเคยเป็นอะไร
ค่ะ โอ อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย
แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
3 แคปซูล
3แคปซูลเท่านั้นเองนะคะดีขึ้นเลย
ค่ะ ค่ะ แม่รู้เลย3 แคปซูล 3 แคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่มปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ
ค่ะ
เคโอปุ๊บ
ค่ะ
แม่หลับนอนอิ่มทั้งคืน
ไขมันในเลือดสูงเสี่ยงเสียชีวิตและอัมพฤกษ์อัมพาตได้ หลายคนยังชะล่าใจและสงสัยว่าภาวะไขมันในเลือดสูงจะส่งผลกระทบรุนแรงต่อร่างกายจริงหรือไม่ฟังคลิปนี้ค่ะ หากมีไขมันสะสมในเลือดมากเกินไปทำให้เลือดหนืดข้นและฝังตัวในผนังหลอดเลือดทำให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวกเกิดภาวะเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอจะทำให้ผู้ป่วยสมองขาดเลือดส่งผลต่อระบบประสาทและสมองทำงานผิดปกติและแสดงอาการต่างๆเช่นมีอาการปวดหัวมึนหัววูบเวียนหัวบ้านหมุนมือเท้าชาแขนขาอ่อนแรงเป็นสัญญาณอันตรายทำให้เลือดสมองตีบแตกตันเลือดไหลเวียนไม่สะดวกเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอเกิดความเสียหายต่อเซลล์สมองนั้นๆถ้าเกิดที่สมองนะคะหลอดเลือดสมองของเราสมองจะตีบโดยลักษณะสำคัญของอาการก็คือค่อนข้างรวดเร็วกระทันหันภายในเวลาไม่กี่วินาทีหรืออาจหลังตื่นนอนโดยก่อนที่นอนเนี่ยก่อนเข้านอนเนี่ยคือร่างกายของเราจะปกติอยู่ค่ะอาการในแต่ละคนเนี่ยจะอยู่กับ บริเวณของสมองนะคะที่มีเส้นเลือดสมองตีบอาการที่พบได้แก่นะคะจะมีอาการแขนขาอ่อนแรงหรือชาซีกใดซีกหนึ่งนะคะลิ้นแข็ง พูดไม่ชัดหรือสำลักปากเบี้ยว พูดไม่ได้หรือฟังไม่รู้เรื่องจะมีอาการเวียนศีรษะหรือเดินเซค่ะมองไม่เห็นข้างใดข้างหนึ่งถ้าเกิดที่หัวใจ เสี่ยงหัวใจวายนะคะ โดยลักษณะที่สำคัญเลยนะคะ อาการที่เกิดก็คือจะมีอาการปวด แน่น จุกเสียด ใจสั่น เต้นเร็ว เหนื่อยง่ายค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ภาวะไขมันในเลือด น่ากลัวอย่างที่คิดไหมคะ เป็นตัวการที่จะนำไปสู่โรคร้ายต่างๆ เลยอาจจะทำให้เราพิการหรือเสียชีวิตได้ ป้องกันดีกว่าแก้ แก้เร็วย่อมดีกว่าเสียใจภายหลังค่ะ วันนี้นะคะจันจิรานะคะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมใหม่จากยุโรปเลย จากสารสกัดธรรมชาติที่เข้มข้นถึง 9 ชนิดเลยนะคะ ที่เร่งสลายไขมันได้ไวเพียงใช้ระยะเวลาสั้นๆ ลูกค้ามากมายดีขึ้น และประทับใจจนกล้าบอกต่อค่ะ
ปวดหัว
ค่ะ
เวียนหน้าบ่อย วูบบ่อย
ค่ะ
แล้วก็ปวดหัวเข่าบวมจนแดงจนตรงไหนที่บวมมันจะร้อนระอุ
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่
ทรมานไหมคะช่วงที่เป็นมากี่ปีคะ
ทรมานมาก เป็นมาตั้งแต่ปี 43
นะคะ แล้วรู้จักตัวผลิตภัณฑ์ K.O ได้ไงคะ
พบอาจารย์ ไปทำบุญที่วัด
อาจารย์ ค่ะ ไปทำบุญที่วัด
ค่ะ ไปทำบุญที่วัด
ค่ะ แล้วทำไมถึงเปิดใจเลือกทาน K.O ล่ะคะ
ถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านที่ก็เป็นเส้นเลือดตีบ
เรียกได้ว่ามีเพื่อนที่เขามีอาการเส้นเลือดตีบ
ใช
มีอาการเหมือนเรา
่
แล้วเขา
ใช่
สอบถามว่าเขาทานแล้วดีขึ้น
หนักมากแกเป็นหนักมากอายุราว
ค่ะ
เดียวกันรุ่นราวคราวเดียว
ค่ะ ค่ะ
ถามแกแกมาหาแห่เทียนใหญ่เข้าพรรษา
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยแล้วไหนว่าแก เป็นโรคเส้นเลือดตีบ
อืม
ปากแกก็เบี้ยวมือแกก็เหงี่ยงงอขาแขนแกหักแล้วก็ตายไปข้างหนึ่งแกเป็นไงทำไมแกลุกได้เดินได้เขาบอกว่าเขาได้พบยาดี
ค่ะ อ๋อยาตัวนั้นก็คือตัวนี้
เอามาจากไหนใช่
นะคะ
KO เอามาจากไหนอาจารย์แนะนำ
ค่ะ เรียกได้ว่านะคะ ไปมีเพื่อนที่มีอาการแบบว่าแย่มากๆแล้วแต่เขาคือแบบ
แย่มากๆแม่ยังเดินได้เขาเดินไม่ได้ปากก็เบี้ยวผัวต้องป้อนข้าว
ค่ะ อ๋อเป็นหนักมากแล้ว แต่ทาน K.O แล้วเขากลับมาแห่เทียนกับเราได้
ใช่ ใช่
อ๋อ เราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเลยเปิดใจทันทีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ เขาถึงขนาดบนเลยให้แต่เขารับประทานยาจานดีเขาจะเอาเทียนใหญ่มาถวายวัดเขาทำจริงๆ
อ๋อ
ใช่
เรียกได้ว่าเขาได้สุขภาพกลับคืนมาแล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราได้ลอง
ใช่
ตัดสินใจทาน K.O อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย
แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
3 แคปซูล
3 แคปซูลเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
ดีขึ้นเลย
ค่ะ แม่รู้เลย3 แคปซูล 3 แคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่าลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่มปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ใช่แล้วนี่กินยา เคโอปุ๊บ
ค่ะ
แม่หลับนอนอิ่มทั้งคืน
เราได้เห็นเพื่อนบ้านกินดีขึ้น เรามาลองเอง มันดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อไหมคะ
ใช่ ดีจริง
ดีจริงเนาะถ้ามีคะแนนให้
ดีจริง
K.O สัก100 คะแนน คุณแม่ให้เท่าไหร่คะ
คุณแม่ให้100 กว่าคะแนนถ้าคะแนนเต็ม100
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะมี100ให้เกิน100เพราะเรากินจริงเห็นผลจริงเนาะ
ใช่เกิน 100 คุณภาพต้องมาก่อนแม่ต้องเอาร่างกายของแม่ไว้ก่อน
ได้ชีวิตใหม่ไหมคะ K.O
รับรองแม่รับประกันว่าแม่ได้ชีวิตใหม่
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ใช่ แม่ได้ชีวิตใหม่ใช่
นับว่าเป็นบุญไหมคะตั้งแต่มาเจอ K.O เนี่ย
ใช่แม่ว่าบุญแม่ยังมีอยู่แม่ไปวัดแม่ทำบุญแม่ว่าบุญช่วย
อืม ค่ะ บุญนำพาเนาะได้มาเจอสิ่นค้าดีๆแบบนี้
ใช บุญนำพาอาจารย์พูดครั้งก่อนไปทำงานด้วยกันไปเทปูนด้วยกันไม่เชื่อเลย
อื
ยังไม่เชื่อเลยอาจารย์ยังบอกไม่เชื่อไม่สน
ม ค่ะ อืมค่ะแล้วสินค้าดีๆแบบนี้คุณแม่กล้าบอกต่อเพื่อนบ้านไหมคะ
กล้าแม่กล้าแชร์ประสบการณ์ต่อ
กล้า สุดยอดมากๆเลยนะคะค่ะนี่ก็เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่มีอาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนปวดเข่านะคะทาน
ใช่
K.O เพียงแค่3แคปซูลนะคะทุกคนแค่3แคปซูลเท่านั้นเองดีขึ้นอย่างชัดเจนนะคะก็ประทับใจมากๆเลยใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะติดต่อบุ๊กตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะโทรมาตอนนี้นะคะก่อนปรับราคาบุ๊กมีโปรโมชั่นให้ท่านค่ะสำหรับวันนี้นะคะบุ๊กกับคุณแม่ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วแล้วพบกันใหม่นะคะกับคลิปหน้าว่าบุ๊กนะคะจะไปสัมภาษณ์ลูกค้าที่จังหวัดอะไรสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ